คือเครื่องนี้เป็นการตรวจความอ่อนแก่แล้วก็หนอนนะครับในผลทุเรียนโดยใช้เทคนิคของที่เรียกว่า CT scan มันมาจากโจทย์ที่ว่าเราเจอหนอนระบาดตอนนี้คือแถวทางภาคใต้นะแล้วก็ที่เราผ่านมาคือหลงหลินหลงลับแลอะไรนะอันนั้นคือ key point หลักอันหนึ่งละที่ก็คือที่จะเห็นหนอนที่ระบาดอยู่ในผลทุเรียน อันที่สองคือเรื่องของความปัญหาของความอ่อนแก่ ซึ่งเป็นปัญหามาอย่างยาวนานนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะใช้เทคโนโลยีทั้งสองอย่างเนี่ย ที่เห็นทั้งหนอนด้วยและอ่อนแก่มันก็คงจะไม่พ้นเรื่องของ CT scan แต่นี้ เนี่ยคือที่มาของโครงการนะครับ แล้วถามว่าเราใช้พอเรารู้ว่าเทคนิคเนี่ยมันเป็นไปได้ แล้วเราจะแยกอ่อนแก่ยังไง แยกหนอนยังไงนั้นเราแบ่งออกเป็น2 section นะครับ ในเรื่องของการแยกความอ่อนแก่เนี่ยเขาเรียกว่าของเรื่องในเรื่องของ CT number นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีทุเรียนเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะ cap เอาเฉพาะตรงตำแหน่งของเนื้อทุเรียนนะครับ แล้วก็ในเนื้อทุเรียนเนี่ยเครื่อง CT เนี่ยมันจะบอกว่ามีค่า CT number เท่าไหร่นะครับก็คือเทียบกับน้ำนั้นถ้าเราเป็นทุเรียนอ่อนเนี่ยน้ำเขาจะเยอะกว่า แต่ถ้าทุเรียนแก่เนี่ยน้ำเขาก็จะน้อยเพราะฉะนั้นเมื่อมันรู้ว่าน้ำมากหรือน้ำน้อยเนี่ยมันสามารถที่จะแยกออกได้ว่านี่คือทุเรียนอ่อนหรือนี่แก่ แล้วการเขียนซอฟต์แวร์เนี่ยก็คือทางทีมของน้องๆที่เขียนเนี่ยคือใช้ AI ในการวิเคราะห์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความแม่นตรงทุกอย่างมันเหมือนกับเด็กน้อยที่ว่ารอการเรียนว่าแบบนี้เรียกว่าอ่อนแบบนี้เรียกว่าแก่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้ว่าค่า CT number ที่แตกต่างกันเนี่ยแบบนี้เรียกว่าอ่อนนะ แบบนี้เรียกว่าแก่นะเครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทุเรียนจะถูกส่งเข้ามาในสายพาน แล้วเครื่องก็สามารถแยกแยะได้เลยว่านี่อ่อนนี่แก่นี่อ่อนนี่แก่ให้เลย แล้วก็เหมือนกันถ้าเขาเจอภาพที่มีหนอนเขาก็จะ reject ให้เลยนะครับก็คือเอาออกให้นะครับ อันนี้คือเป็นความสามารถอีกอันหนึ่งของน้องๆที่เขียนโปรแกรมด้วย AI ในส่วนของความคาดหวังนะครับ วันนี้คำว่าอ่อนแก่เนี่ยตอนแรกเนี่ยเราจุดประสงค์คืออ่อนแก่กับหนอน วันนี้เราไปไกลกว่านั้นนะครับเราได้คุยกับทางสมาคมของทุเรียนแล้วก็บริษัทเนี่ย เขาไปไกลถึงขั้นว่าเราเริ่มเป็นพรีเมียมได้แล้ว ถ้าความเป็นไปได้ของเครื่องเนี่ยมันสามารถแยกแยะได้ขนาดนี้เราจะสามารถแยกแยะได้ว่า อันนี้คืออ่อนนอกนุ่มในนะ อันนี้เนื้อเละแล้วนะ อันนี้เป็นอะไรที่เรียกว่าอะไรนะเนื้อตาย อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะเปลือกบางเนี่ยเราสามารถแยกได้นะครับวันนี้เราไปไกลถึงขั้นนั้นแล้ว ในส่วนของค่า operate นะครับคือค่าดำเนินการเนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ยลูกหนึ่งเนี่ยมีราคาเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 3 บาท คุ้มค่ามากเลยครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนมุมมองของทุเรียนไทยได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นความคาดหวังนะครับ แล้วก็เราคงได้ทำเรื่องนี้กันอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ เพื่อให้เป็นทุเรียนของโลกนะครับของประเทศไทยครับ